สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเทโพใส่หมูสามชั้นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ใส่กะทิลงไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้พริกแกงใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้ทั่วคนสักพักหนึ่งค่ะ พอมันเดือดนะคะ พอมันหอมแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นเลยค่ะ ใส่หมูสามชั้นเสร็จเราก็จะมาปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ แต่ว่าพริกแกงนี่มันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้ปรุงอะไร ไม่ได้ใส่น้ำปลาลงไป พอเดือดแล้วเราก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปนะคะ คนให้มันกดๆลงให้มันยุบๆลงหน่อยค่ะ พอมันเดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมะกรูดลงไปนะคะ บีบคั้นลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการชิมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย